เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยไอ้หวานไอ้หวานใจเย็นใจเย็นใจเย็นหวานใจเย็น โดนโดนนะโดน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 เย็นหวานใจเย็น โดนโดนนะโดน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 นะขึ้นมาขึ้นมา อะไรปลาผงเลยอ่ะ ค่อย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 ใจเย็นใจเย็น ค่อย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 เฮ้ยไอ้ผง Alien species เจอน้ำมันบัวหน่อย อยู่ Alien species ต้องเจอน้ำมันบัวครับ เยอะชิหายเลยโอ้โหเต็มตำไปหมดวะ มาตัวนี้ตัวสวยอ่ะ โดนนี่ครับ Alien species เหรอ เจอน้ำมันบัวหน่อย เออ ถึงจะเข้ากันนี่ กลับไปเจอน้ำมันบัวหน่อยไอ้หนู เออ ตัวสวยอยู่ครับอืม อืม สวยอยู่ เฮ้ย เจอน้ำมันบัวหน่อยเจอน้ำมันบัวหน่อย เพียบ เพียบภาพ เพียบภาพระดับแก้ม ยิงเข้ากลางฝูงที่โดนไหมวะเนี่ย ตัวใหญ่ๆหน่อย โอ้ยใหญ่หน่อย เออ เฮ้ยตัวเอาได้เนี่ย
ไม่โตอ่ะ
เอาได้อยู่ ตัวสวยอยู่ มันก็แค่นี้แล้ววะปลาหมอข้างดำ ตัวมีสีอ่ะลองดูตัวมีสีร้าน
ฮะ
ตัวที่มันมีสีอ่ะตัวนั้นอ่ะตัว
โอ้เย็นเจ็บตายอ่ะดิ
โอ้ยมันเอาได้แล้วเนี่ย มันตัวแค่นี้แล้วว่ามันตัวแค่ไหนวะปลาหมอข้างดำ
ไปทอดไปดูกินกันดีป่ะปะ
เฮ้ยหมอข้างดำก็หมอข้างดำก็นี่ทอดกินเลยหมอข้างดำอ่ะ เอาหน่อย เดี๋ยวลุยต่อครับผม ลงมาฮึบวิ่ง ตัง โดนเรียบร้อยนี่ ไอ้ไอ้นี่คือชี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทอดนะ เอาไปทอดแล้วมั้งไอ้เอเลี่ยนสปีชีส์นี่ หาย โอ้ โหยิงดับเลยทีเดียว หมอข้างดำ ยิงขาวเลยยิงช็อตเลย เฮ้ย เอเลี่ยนสปีชีส์ ทอดดีนักแลนี่เขาว่า ไปแล้วเราเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยไอ้หวานไอ้หวานใจเย็นใจเย็นใจเย็นหวานใจเย็น โดนโดนนะโดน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 เย็นหวานใจเย็น โดนโดนนะโดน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 นะขึ้นมาขึ้นมา อะไรปลาผงเลยอ่ะ
ไม่รู้
ค่อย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 ใจเย็นใจเย็น ค่อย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 เฮ้ยไอ้ผงไอ้ผง
เฮ้ยหลุดหาย
หลุดอ่ะ
หลุดโอ้ยเอ้ย
บอกไอ้ป้อยป้อยโอ้โห
อย่างเดียวไง
เออ ปลาอะไรวะน่ะ
ไม่รู้ ผมเลย
เออ จี ไม่เอาไอ้สองอย่างในเป๋าอ่ะ แต่มองว่าไอ้ผงว่าวิ่งยาวชิบหายอ่ะ ไปให้พี่ไปให้พี่ปล่อยปลาแล้วครับ
ไปลงได้
โอ้เจ็บ
เนี่ย
เออ จ๋า เฮ้ย โดนนะวะ เฮ้ยพลิกเฉียดแล้ว ก็โจนโยงเลยอ่ะ โอ้ ไม่มันลองน้ำลึกมา เออไม่ได้ ผ่านแล้ว
ไปสามสี่โลนะมั้ง
อืม แม่งกี่ตัว เห็นตัวเดียวไหม
โอ้โหสองตัว
มันก็โดดโยงเลยอ่ะ โอ้จี เสียงสายทากไงไม่รู้ โดนครับ ฮะ เออคนละตัวคนละตัว มีสองสามตัว มีสองสามตัวไหม เออเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจะรุด เฮ้ยเอ้ย ไอ้ก๊อฟอยู่ไหนวะเนี่ย ก๊อฟอยู่ไหนวะเนี่ย ก๊อฟอะ ฮะ เฮ้ยป๋าจะรุด แน่ แน่ แน่ซ้ำไปน้อยยังไหมเนี่ย จะรุดจะจะถอนอยู่แล้ว เออมิน น้ำมันชีก เห็นหู
โดกัดหางไม่รู้นะ
อืม โยกัดหางไง ดอกจีพีเอสด้วย
ปั๊บ พระเอกเลยอ่ะ
เออพระเอกมันพระเอก
วันนี้พระเอกอ่ะ
ผูกผูกก้อนผูกก้อนจะรุด ไอ้ก๊อฟยิบไปทางไหน
กระพุกไม้ดิก็เนี่ยก็ตัดเลยก็มีก็มีเนี่ยเอ้า
อืม
ก็ตัดนั่นตัดนี่จบ
ตัดไหมอ่ะหนีไง
กูไม่ได้เอาถุงมาด้วยวันนี้ เออ
ตรงนั้นน่ะมี
โอ้ยเอาขึ้นมีสองตัว
โขดหมาแล้วตรงนั้น
เล็กกว่านี้เล็กกว่านี้นั่นแหละ
ยังมาอีก
มันมาแล้วมันมาถึงตรงนี้อ่ะมาถึงข้างหลังเนี่ยนะ
อืม ไอ้ตัวนี้เห็นที่แรกกูเบี้ยงปืนไปมันจม
อืม
นี่คนละตัวที่มึงจะยิงไม่ยิงนะตัวนั้นเล็กกว่านี้
เออคนคนตัวคนคนนั้นเด็กคนนี้
อืม อ๋อ
ก็ตัดนี่เลยเออตัดแค่เนี้ยเอาจบ
ตัด
อืม
ตัดเรื่องเสียหมด
อืม
หมดไปทีละหน่อยแหละ
เออ เนี่ยเสีย
เราต้องซื้อมันด้วยดิ
อืม เฮ้ย มึงพูดดีป่ะ หลังตัวอะไรนะลุนลุนกันเนี่ย
หูกระตุกอ่ะรู้ยังไงอ่ะกระตุกหูเลย
อืม
มันเข้าไปนู่นได้แล้วก็ได้เสียเลยอ่ะ บอกเลย
พระเอกเลย
หมาไม่บอกอย่าถ่ายคลิปมาหน่อย อย่าถ่ายคลิป
วันนี้พระเอกเลยอ่ะ
เออ จะสั้นไหมอ่ะ
ตายกิ่งไม้สั้นนะไม่ใช่ไรอ่ะกูตายกิ่งไม้สั้น
เออ
กูจะตกน้ำ
เออสั้นไหมอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยกระเพื่อมเพิ่มไปแล้วว่ะก๊อฟ
โอ้ขึ้นมาแล้ว
เพิ่มไปแล้ว ฝั่งไหน
ที่กิน
ฝั่งนู้น
เนี่ยต้นเนี่ยทำทางขึ้นมาหนังที่ หลุมหัวยิงเลยเนี่ย
เออหลุมยิงแม่งเลย จบ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยไอ้หวานไอ้หวานใจเย็นใจเย็นใจเย็นหวานใจเย็น โดนโดนนะโดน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 แล้วขึ้นมาขึ้นมา อะไรปลาผงเลยอ่ะ ค่อยค่อยค่อย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เห็นไหมมันเยอะใต้ปลาไหมน่ะ อะไรมั้ง เออขอบคุณครับ